วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการ Bangkok Boulevard Signature ประชาชื่น โครงการบ้านเดี่ยวหรูคุณภาพอีกหนึ่งโครงการจาก Sc Asset บนทำเลที่สามารถเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองได้ง่ายค่ะ โดยบรรยากาศการอยู่อาศัยของโครงการนี้นะคะ เขาจะดีไซน์ออกมาให้เหมือนคุณผู้ชมได้พักผ่อนต่างอากาศที่ต่างประเทศทุกๆวัน โดยพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมือง Česky Krumlov ที่มีกลิ่นอายของความโรแมนติกเหมือนเมืองในเทพนิยายค่ะ และที่นี่เขายังมีสังคมการอยู่อาศัยที่มีความเป็นส่วนตัวด้วยจำนวนยูนิตพักอาศัยแค่ สี่สิบหก ยูนิตเท่านั้น โดยตัวโครงการจะพัฒนาอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ สิบสาม ไร่ค่ะ และตัวบ้านของที่นี่จะดีไซน์มาในสไตล์ที่พิเศษนะคะ เรียกว่าสไตล์โมเดิร์นโรแมนติก เน้นพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ไปจนถึง สามร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร บนที่ดินเริ่มต้นที่ ห้าสิบสามจุดเก้า ตารางวาค่ะ โดยฟังก์ชันบ้านจะอยู่ที่ สามถึงสี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ สองถึงสาม ที่จอดรถ และบ้านทุกหลังยังมีการติดตั้งสัญญาณกันขโมยทั้ง magnetic และ shock sensor รวมไปถึงเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยอีกขั้นหนึ่งด้วยการติดตั้ง Heat และ Smoke Detector มาให้ในบ้านทุกหลัง ในราคาเริ่มต้นที่ สิบห้า ล้านบาทค่ะ ส่วนทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะคะจะอยู่ในซอยสามัคคี สามสิบห้าทับหนึ่ง ค่ะ จุดที่ตั้งโครงการเข้ามาจากถนนสามัคคีประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทำเลที่ตั้งของโครงการนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับเส้นทางหลักได้อีกหลายเส้นทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนวิภาวดีรังสิต ถนนประชาชื่น ถนนติวานนท์ ถนนแจ้งวัฒนะ แล้วก็ถนนงามวงวาน และยังมีทางด่วนให้เลือกใช้นะคะ เป็นทางด่วนศรีรัช ด่านที่ใกล้โครงการที่สุดก็จะเป็นด่านแจ้งวัฒนะ แล้วก็ด่านงามวงวาน และคุณผู้ชมยังสามารถเลือกใช้ทางด่วนดอนเมืองโทเวเพื่อเดินทางเข้าออกตัวเมืองได้ง่าย แล้วก็รวดเร็วอีกด้วยค่ะ กับอีกจุดหนึ่งนะคะ คือทำเลตรงนี้จะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ สถานีที่ใกล้โครงการที่สุดก็คือสถานีสามัคคีนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาใกล้จะเปิดใช้งานแล้วค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี้จะสามารถวิ่งเชื่อมต่อ interchange กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีแดงได้ด้วย ก็จะทำให้การเดินทางของคนในโซนนี้สะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนของกินของใช้ในโซนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นย่านชุมชนค่ะ หาของกินของใช้ได้ค่อนข้างง่าย ตัวโครงการจะอยู่ใกล้กับร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ไม่ไกลจาก Oasis Avenue แค่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไฮเปอร์มาร์เก็ตก็มีให้เลือกทั้ง Lotus Big C แจ้งวัฒนะ ส่วนห้างใหญ่ๆก็จะมีเดอะมอลล์งามวงวาน เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ และถ้าใครที่มีลูกหลานอยากส่งเรียนโรงเรียนนานาชาติในโซนนี้ก็มีให้เลือกหลายแห่งนะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากโครงการ ทั้งโรงเรียนนานาชาติ ไอ เอส บี โรงเรียนนานาชาติเซนต์แอนดรูส์ โรงเรียนนานาชาติแฮมตัน โรงเรียนนานาชาติแฮโร โรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส หรือว่า Della British School แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนเซนฟังอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวแบรนด์บ้าน Bangkok Boulevard Signature นี่นะคะคุณผู้ชมเขาจะเป็นแบรนด์ที่มีความหรูขึ้นมากว่า Bangkok Boulevard อีกหนึ่ง step ค่ะ ซึ่งงานออกแบบก็จะมีความละเอียดที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวโครงการเองเนี่ยจะมีสังคมการอยู่อาศัยที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงการจัดผังต่างๆภายในโครงการก็จะมีความหนาแน่นที่น้อยมากๆ โดยโครงการนี้จะมีเพียงแค่ สี่สิบหก ยูนิตเท่านั้นค่ะ และโครงการนี้นะคะเขาก็จะได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเมืองเชสกี้คุมลอฟนะคะ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของสาธารณรัฐเช็กที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งโบฮีเมีย แล้วก็เป็นเมืองมรดกของโลกอีกด้วยค่ะ ซึ่งจุดเด่นที่เขานำมาออกแบบนะคะ ก็จะเป็นงานสถาปัตยกรรมของตัวบ้านที่เป็นบ้านแนวคลาสสิกยุคกลาง มีบรรยากาศเหมือนในเทพนิยายค่ะ จุดเด่นของเขาที่นำมาใช้ก็จะเป็นจั่วทรงสูงนะคะ รวมไปถึงการออกแบบบรรยากาศภายในโครงการเองเนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทคุมลอฟ รวมไปถึงโบสถ์เซนต์วีตุสอีกด้วยนะคะ ซึ่งการออกแบบของโครงการนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าโครงการที่เป็น main gate ขนาดใหญ่ค่ะ บรรยากาศก็จะมีความเป็นยุโรปแบบนี้เลยนะคะ ตัว main gate แยกทางเข้าทางออกค่ะ ตรงกลางเป็นป้อมรปภ ด้านข้างมีทางเข้าสำหรับคนเดินแยกไว้ให้ด้วย ระบบรักษาความปลอดภัยจะใช้ระบบ Smart Pass สำหรับลูกบ้านนะคะ ส่วน visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการค่ะ นอกจากนั้นเขายังมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดตั้งไว้ให้ตั้งแต่ด้านหน้าโครงการ รวมไปถึงภายในโครงการเนี่ยรวมทั้งหมด สิบเจ็ด จุด และมีรั้วรอบโครงการสูง สาม เมตร ต่อรั้วเหล็กแหลมไว้ให้ด้วยนะคะ และจะมีพี่รปภรักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงตามกิฟเข้าไปดูกันเลยค่ะ พอเราผ่านตัว main gate เข้ามานะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่ถนน main ที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เมตรค่ะ และจากถนน main ก็จะแจกไปยังถนนซอยที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ เก้า เมตรนะคะ และแต่ละซอยเขาจะมีจำนวนยูนิตสูงสุดแค่ หก หลังต่อซอยเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมถือว่ามีความหนาแน่นที่น้อยมากๆนะคะ ส่วน Facility เขาจะวางไว้ติดตัวถนนเมนนี้เลยค่ะ จุดแรกที่เราเข้ามาเจอจะเป็นพื้นที่สวนสาธารณะตรงนี้นะคะ ที่เขามีการจัดทางเดินเล่นไว้ให้รอบสวน มีจุดออกกำลังกายกลางแจ้ง แล้วก็มีสนามเด็กเล่นไว้ให้ด้วย นอกจากนั้นนะคะตัวสวนเขายังมีการตกแต่งให้มีบรรยากาศของยุโรปค่ะ ด้วยการลงไม้ที่มีดอกไม้สีสันสดใส แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะเป็นน้ำพุที่เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมือง Old Town Square ในเมืองเชสกี้คุมลอฟ ซึ่งเป็นจุดพบปะของชาวเมืองเชสกี้คุมลอฟด้วยนั่นเองค่ะ ติดกับตัวสวนจะเป็นอาคารคลับเฮาส์สองชั้นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเราจะเห็นว่างานดีไซน์ของเขาจะล้อมากับตัว main gate เลยนะคะ นั่นก็คือการใช้จั่วทรงสูงนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองเชสกี้คุมลอฟเหมือนกันนะคะ แต่จะมีการปรับโทนสีให้ดูเข้าถึงง่ายอบอุ่น แล้วก็ดูเท่ตามสไตล์ของ Sc Asset ค่ะ สำหรับฟังก์ชันส่วนแรกของอาคารคลับเฮาส์นะคะ ด้านหน้าจะมีที่จอดรถสำหรับ visitor หรือลูกบ้านที่อาจจะขับรถหรือปั่นจักรยานมาใช้งานพื้นที่ส่วนกลาง และทางเข้าตัวอาคารคลับเฮาส์นะคะ ก็จะมีส่วนที่เป็น ramp ซึ่งเขาดีไซน์มาให้รองรับกับ Universal Design นะคะ รวมไปถึงการขึ้นใช้งานบนชั้นสอง ก็จะมีตัว Stair Lift ไว้ให้ใช้งานด้วยค่ะ สำหรับฟังก์ชันแรกภายในส่วนของอาคาร Clubhouse ก็จะเป็นส่วนของ Guest Lobby ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นฝ้าเพดานสูงโปร่งนะคะ รวมไปถึงพื้นที่รอบห้องจะใช้เป็นกระจกใสค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้บรรยากาศด้านในโปร่งโล่งนะคะ โดยในปัจจุบันพื้นที่ใน Guest Lobby จะยังใช้เป็น sales office ค่ะ แต่ในอนาคตก็จะถูกโอนให้เป็นกรรมสิทธิ์ของลูกบ้านนะคะ กับอีกฟังก์ชันหนึ่งบนชั้นหนึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ขนาดสระจะอยู่ที่หกคูณสิบเจ็ด เมตร มีแยกสระเด็กไว้ให้ด้วยนะคะ โดยสระผู้ใหญ่จะมีความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วก็สระเด็กจะมีความลึกอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ พื้นที่รอบสระจะเป็น pool terrace มีการวาง sunbed ในร่มไว้ให้ ก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนกันได้ จะมีจุดล้างตัวก่อนลงสระมาให้ หนึ่ง จุดนะคะ รวมไปถึงมีส่วนของห้องน้ำแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำ disable คือห้องน้ำสำหรับผู้สูงอายุหรือสำหรับผู้พิการนั่นเองค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะเขาจะมีในส่วนของห้องอาบน้ำและในส่วนของล็อกเกอร์ไว้ให้บริการด้วยค่ะ สำหรับฟังก์ชันจุดแรกบนคลับเฮาส์ชั้นสองนะคะจะเป็นห้องฟิตเนสขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งบรรยากาศในการออกกำลังกายเนี่ยจะโปร่งโล่งมากๆ เพราะว่าเขาทำเป็นฝ้าเพดานสูง ตัวฝ้าเนี่ยเขาจะไม่ตีปิดนะคะ เขาจะเปิดตัวจั่วให้กว้างแบบนี้เลย เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ค่ะทำให้ในห้องเนี่ยได้รับแสงธรรมชาติมาอย่างเต็มที่เวลาออกกำลังกายก็จะมีบรรยากาศที่โปร่งโล่งสามารถมองเห็นวิวสวนด้านนอกได้ด้วยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่เขาจัดมาให้ก็ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งไฟฟ้า elliptical จักรยานไฟฟ้า รวมไปถึงโซน weight training ก็จะมีตัวดัมเบล พร้อมเบาะออกกำลังกาย แล้วก็มีตัว multi machine นะคะที่สามารถออกกำลังกายกล้ามเนื้อได้ทุกส่วนเลยค่ะ อีกฟังก์ชันบนชั้นสองนะคะจะเป็นส่วนของ co-working space ค่ะ ห้องนี้ก็จะมีบรรยากาศที่โปร่งโล่งเหมือนกัน เพราะว่าเขาใช้เป็นฝ้าเพดานสูง การตกแต่งจะใช้สีที่จัดจ้านนิดนึงนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ใหญ่มานั่งทำงานอ่านหนังสือจะมีแยกโซนสำหรับคนที่มานั่งทำงานคนเดียวไว้ด้วย แล้วก็ถ้าจะมานั่งคุยอ่านหนังสือเล่นๆเนี่ยก็จะมีโซนของโซฟาไว้ให้ค่ะ กับอีกหนึ่งฟังก์ชันก็จะมีห้อง Kids Room นะคะ ด้านในก็จะมีการตกแต่งให้ดูสนุกสนานค่ะ มีธีมที่ดูสนุกสนาน มีบ่อบอล มีชุดเก้าอี้สำหรับเด็กๆมานั่งทำงาน หรือมานั่งเล่นกันได้นะคะ กับอีกจุดหนึ่งก็คือที่ชั้นสองเนี่ยเขาจะมีส่วนของห้องน้ำแยกห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงไว้ให้ใช้บริการง่ายๆ ไม่ต้องลงไปข้างล่างค่ะ ที่นี่จะมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด สาม แบบค่ะ แบบแรกคือแบบบ้านบางสโค พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเก้า ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร สอง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องพักผ่อนชั้นบน และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านวาลทาวาพื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หกสิบจุดสอง ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร สอง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องพักผ่อนบนชั้นสอง หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านคุมลอฟ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบสามจุดห้า ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร สอง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องพักผ่อนชั้น สอง หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และ สาม ที่จอดรถ บ้านตัวอย่างที่จะพาชมในวันนี้นะคะ เป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดกับแบบบ้านคุมลอฟ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร บนที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดห้า ตารางวาค่ะ สำหรับตัวบ้านที่นี่นะคะ เขาจะออกแบบมาในสไตล์ที่เรียกว่าโมเดิร์นโรแมนติกค่ะ จุดเด่นของตัวบ้านคือหลังคาทรงจั่วนะคะ แล้วจะมีกรอบซุ้มทางเข้าหลักหน้าบ้าน ที่จะทำให้ตัวบ้านดูโอ่อ่ามากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับบ้านมาตรฐานของที่นี่นะคะ จะก่อสร้างด้วยระบบ conventional ก่ออิฐฉาบปูน โดยจะใช้เป็นอิฐคิวคอน ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะสามารถทุบเจาะต่อเติมในภายหลังได้นะคะ นอกจากนั้นภายในตัวบ้านเองก็จะติดตั้งสัญญาณการขโมยทั้ง magnetic และ shock sensor มาให้ที่ประตูและหน้าต่างของตัวบ้านทุกบาน และเพิ่มตัว smoke detector มาให้ติดตั้งมาให้ถึง สาม จุดนะคะ ก็จะมีในส่วนของ living ที่ชั้นหนึ่งมีในส่วนของโถง living ที่ชั้น สอง แล้วก็ในห้อง master bedroom ส่วนในห้องครัวจะติดตั้งเป็นตัว heat detector มาให้ค่ะ สำหรับบริเวณหน้าบ้านมาตรฐานนะคะ คุณผู้ชมเขาจะมีรั้วเหล็กรางเลื่อนติดตั้งมาให้ จะมีเดินระบบไฟไว้ให้เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะติดตั้งเป็นรั้วอัตโนมัติเพิ่มเองได้นะคะ โดยที่ด้านข้างจะมีประตูรั้วสำหรับคนเดินเข้าไว้ให้ด้วยส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่ติดตั้งมาให้หน้าบ้านก็จะมีทั้งกล่องจดหมาย เลขที่บ้าน กริ่งหน้าบ้าน และจะมีช่องเก็บขยะอยู่หน้าบ้านนะคะ ส่วนช่องทิ้งขยะเขาจะอยู่หลังรั้วบ้านค่ะ ก็จะทำให้บรรยากาศของโครงการเนี่ยดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ สำหรับฟังก์ชันจุดแรกของตัวบ้านเราเข้ามาจะเจอกับที่จอดรถขนาด สาม จอดค่ะ โดยพื้นในมาตรฐานเขาจะปูเป็นพื้นคอนกรีตไว้ให้นะคะ ส่วนโครงสร้างจะแยกออกเป็น สอง ส่วน โซนที่อยู่ในร่มตรงนี้จะลงเสาเข็มมาให้ลึกเท่าตัวบ้านเพื่อป้องกันการทรุดตัว ส่วนโซนด้านนอกที่เป็น slope เนี่ยนะคะ จะเป็น approach slab ค่ะสำหรับในที่จอดรถตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาจะมีห้องเก็บของที่มีลักษณะเป็นตู้บานสูงแบบนี้มาให้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บพวกอุปกรณ์ที่เป็นทรงสูงหน่อยอย่างพวกไม้ม็อบไม้กวาด อุปกรณ์ซ่อมรถอุปกรณ์ทำสวนเนี่ยเก็บตรงนี้ได้ และพื้นที่ด้านข้างตรงนี้เราก็สามารถทำเป็นตู้เก็บของได้นะคะ โดยความสูงของตู้เนี่ยอาจจะทำไม่เกินตัวช่องแสงตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถจุรองเท้าได้พอสมควรเลยนะคะ กับอีกจุดหนึ่งที่บ้านทุกหลังเขาจะมีติดตั้งมาให้ก็คือตัวจุดรองรับ อี วี Charger ตรงนี้ติดมาให้อีกหนึ่งจุดค่ะ และจากที่จอดรถตรงนี้ก็สามารถเข้าสู่ตัวบ้านได้ด้วยประตูทางเข้ารอง จุดนี้จะเข้าไปอยู่ใกล้กับห้องครัวไทยค่ะ เวลาที่เราซื้อของกลับเข้าบ้านมานะคะ ก็สามารถเรียกแม่บ้านให้มารับของเข้าไปเก็บในห้องครัวได้ง่าย โดยประตูทางเข้ารองตรงนี้เขาจะติดตั้ง digital door lock แบบนี้มาให้ในบ้านทุกหลังเป็นมาตรฐานค่ะ จากที่จอดรถนะคะเขาจะเชื่อมโยงมายังพื้นที่ส่วน terrace ทางเข้าหลักหน้าบ้านค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นตัว step ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ประมาณ สอง ขั้น ตรงนี้เขาจะมีชายคามาให้ค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเดินเชื่อมเข้าสู่ตัวบ้านได้โดยไม่ต้องกังวลเวลาที่ฝนตกหรือแดดออกแรงๆเลยค่ะ พอเราเข้ามาถึงบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็จะเจอกับประตูทางเข้าขนาดใหญ่ ตัวบานเนี่ยจะเป็นบานไม้สักนะคะคุณผู้ชม และสามารถเปิดได้สองฝั่ง ทั้งตัวบานหลักแล้วก็ตัวบานรองตรงนี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้เช่นกัน เวลาที่เราอาจจะขนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่หรืออุปกรณ์แต่งบ้านของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดคู่กันได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตามคลิปเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในตัวบ้านแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับความสูงฝ้ามาตรฐานของตัวบ้านนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรทั้ง สอง ชั้นค่ะ ส่วนที่สเปคพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะปูด้วยกระเบื้องเซรามิกลายหินสีขาวขนาด หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่ที่ทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูหรูหราโอ่อ่ามากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับฟังก์ชันส่วนแรกตรงนี้นะคะ ลักษณะของการจัดแปลนภายในตัวบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะของ Open Plan ในส่วนของ Double Living Room แล้วก็ในส่วนของห้องทานอาหารก็จะรวมกันเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ให้เราสามารถจัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้ตามแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวเลยค่ะ ส่วนพื้นที่จุดแรกนะคะ ที่เราเข้ามาถึงตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งตัวขนาดของห้องนั่งเล่นก็จะมีขนาดที่กว้างเลยนะคะ เราวางโซฟาขนาด ห้าถึงหก ที่นั่งได้สบาย พร้อมกับชุดโต๊ะรับแขก ส่วนระยะดูทีวีเนี่ยก็จะเหมาะกับทีวีขนาดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นิ้วนะคะ ก็เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะว่าระยะดูทีวีตรงนี้กว้างพอสมควรค่ะ ส่วนช่องแสงภายในส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหน้าต่างฝั่งหน้าบ้าน แล้วก็ข้างบ้านตรงนี้นะคะ ให้เราเทควิวสวนส่วนตัวของเราได้แบบเต็มๆตาค่ะ ถัดเข้ามาจากส่วนห้องนั่งเล่นนะคะคุณผู้ชมก็จะเชื่อมโยงมายังพื้นที่ทานอาหารขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งห้องนี้เราสามารถที่จะวางโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ แปดถึงสิบ ที่นั่งได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็การระบายอากาศในส่วนของห้องทานอาหารตรงนี้ จะได้เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ หรือว่าเป็นประตูที่เชื่อมกับสวนหลังบ้านได้นะคะ ตรงนี้ก็จะรับแสงเข้ามาให้ส่วนของพื้นที่ทานอาหารเนี่ยดูโปร่งโล่ง มองเห็นวิวสวนหลังบ้านของเราได้ แล้วก็สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศกลิ่นอาหารได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะและจากส่วนห้องทานอาหารตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมโยงมายังส่วนที่เป็น Double Living ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราจะทำเป็น Family Area เป็นลักษณะของห้องพักผ่อนที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นของสมาชิกในบ้านก็ได้ และจากลักษณะของห้องที่เขาเปิดเป็นช่องแสงรอบห้องเลยเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหน้าต่าง ประตูตรงนี้ก็เชื่อมสวนได้ ส่วนหลังบ้านก็สามารถเปิดเชื่อมกับสวนหลังบ้านได้ด้วย เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เราจะทำเป็นฟังก์ชันของห้องทำงานก็ได้ หรือใครอยากจะปรับเป็นห้องออกกำลังกายภายในบ้าน อย่างมุมไว้เล่นโยคะปั่นจักรยานในบ้านก็เหมาะสมค่ะ เรามาที่ฝั่งของตัวบ้านกันบ้างค่ะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเขาจะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอนค่ะ คือจะมีห้องนอนชั้นล่างด้วย ตรงนี้ในบ้านมาตรฐานเขาจะกั้นเป็นลักษณะของห้องอเนกประสงค์หรือว่าทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะคะ แต่ว่าในบ้านตัวอย่างเขาก็ปรับมาให้เราเห็นค่ะว่าเราสามารถที่จะเอาผนังออก แล้วก็ทำฟังก์ชันตรงนี้ให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัวได้ค่ะ อย่างตรงนี้เขาทำออกมาเป็นลักษณะของ pantry หรือว่าครัวฝรั่งนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะทำเป็นลักษณะของบาร์เครื่องดื่ม Coffee Station แล้วก็อาจจะทำเป็นชั้นวางไว้โชว์ชุดจานชามที่เราสะสมไว้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะปรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุตรงนี้ก็เหมาะสมนะคะ เพราะว่าอยู่ชั้นล่าง ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได แล้วก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำชั้นล่างด้วย ที่สำคัญเขาจะมีช่องแสงฝั่งหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เป็นหน้าต่างบานใหญ่ ที่เราสามารถเปิดระบายอากาศภายในห้องได้ค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะคะ โซนนี้จะเข้ามายังโซน service ก็คือจะมีส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งแล้วก็ส่วนครัวไทยนั่นเองค่ะ แล้วก็พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นจุดติดตั้งพวกหน้าจอควบคุมระบบต่างๆ ภายในตัวบ้านนะคะ ตัวแรกจะเป็นหน้าจอ ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะแสดงผลแล้วก็จุดติดตั้งสัญญาณการขโมยภายในตัวบ้าน ถ้าเกิดมีการงัดแงะนะคะ ก็จะมีส่งสัญญาณเตือนที่ตัวบ้าน ส่งสัญญาณไปที่ป้อมรปภ แล้วก็เบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้ค่ะและตัวควบคุมอีกจุดหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมระบบ Home Automation ในบ้านค่ะ เรียกว่ารู้ใจ Home โอ เอส นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดสวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟ และเครื่องปรับอากาศภายในบ้านได้ โดยเราสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันรู้ใจได้นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้อยู่อาศัยภายในบ้านค่ะ กับอีกจุดหนึ่งที่เราเพิ่มมาให้ภายในตัวบ้านนะคะ ก็คือตัวสวิตช์ต่างๆ เขาจะเป็นการติดตั้งระบบทัชสวิตช์มาให้แบบนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีการดีไซน์ออกมาให้ผู้สูงอายุสามารถใช้งานได้สะดวก เพื่อการปรับห้องอเนกประสงค์ให้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ โดยการดีไซน์ตัวพื้นเนี่ยให้เป็นระนาบเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็จะไม่มีการเล่น step ทำให้ผู้สูงอายุใช้งานได้ง่าย ส่วนสุขภัณฑ์ที่ติดตั้งมาให้ก็จะใช้เป็นของ Kohler ทั้งหมดค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างไซส์ใหญ่นะคะ ด้านล่างจะมีการติดตั้งเป็นชั้นเก็บของมาให้ด้วย กระจกเงาก็จะได้บานใหญ่ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ได้เป็นแบบ washlet นะคะ ถัดเข้ามาด้านในจะเป็นโซนอาบน้ำนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าพื้นเขาจะไม่ได้ทำ step ลดลงไปนะคะ ตรงนี้เราอยากจะกั้นเป็นฉากกั้นเพิ่มสักนิดนึงก็ได้ค่ะ ด้านในติดตั้งเป็นฝักบัวแบบ hand shower มาให้ พร้อมกับระบบที่รองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีการระบายอากาศภายในห้องด้วยหน้าต่างบานกระทุ้งตรงนี้ค่ะ ที่เราสามารถเปิดได้ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเลยนะคะ เพื่อที่ระบายอากาศภายในห้องน้ำแล้วก็ระบายความชื้นค่ะ ถัดเข้ามาที่ส่วนห้องครัวไทยค่ะคุณผู้ชม ขนาดของห้องครัวนี้มีขนาดที่กำลังดีเลยนะคะ จากที่เขาทำมาให้ดูก็จะเห็นว่ามีการทำเคาน์เตอร์ครัวทั้งสองฝั่งแบบนี้ ก็ยังมีระยะให้เรายืนทำครัวได้สบายๆประมาณเมตรยี่สิบเลยค่ะ ส่วนตัวกระเบื้องในห้องครัวเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร ก็จะทำให้เราดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะ และการทำอาหารภายในห้องครัวเนี่ยเนื่องจากว่าเขากั้นมาให้เป็นครัวไทย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลว่ากลิ่นจะออกไปรบกวนส่วนอื่นๆของตัวบ้าน และการระบายอากาศภายในห้องครัวเองก็จะมีหน้าต่างบานสไลด์ฝั่งหน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็นบานใหญ่ และหลังบ้านก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งอีกหนึ่งบานนะคะ ที่สามารถเปิดระบายอากาศกลิ่นต่างๆภายในห้องครัวได้ หรือถ้าวันไหนที่เราทำอาหารกลิ่นแรงมากๆ ก็สามารถที่จะเปิดในส่วนของประตูลานซักล้างออกไปได้อีกหนึ่งจุดเพื่อช่วยระบายอากาศค่ะ และในส่วนของลานซักล้างหลังบ้านเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีการเทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องมาให้เรียบร้อยรวมไปถึงติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำมาให้ด้วยค่ะ พื้นที่ลานซักล้างหลังบ้านนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นพื้นที่ของ maid area ค่ะ ก็จะมีห้องพักของแม่บ้านรวมไปถึงมีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งส่วนของห้องพักแม่บ้านเนี่ยจะเข้าออกแยกจากตัวบ้านนะคะ ก็จะทำให้พี่ๆแม่บ้านเขาทำงานได้สะดวก เพราะว่าในส่วนของลานซักล้างเนี่ยก็จะอยู่ติดกับครัวไทยด้วยค่ะ ในส่วนของโครงสร้างบันไดที่นี่จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ก็จะแน่นๆ เวลาเราเดินขึ้นลงก็จะไม่มีเสียงรบกวน ส่วนความปลอดภัยในการเดินขึ้นลงบันไดเนี่ยเขาจะมีราวจับตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนชานพักบันไดจะทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบเต็มขั้นให้เราเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย ส่วนลูกตั้งและลูกนอนเขาจะใช้เป็นไม้แดงค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวโถงบันไดเขายังให้แสงสว่างจากธรรมชาติเข้ามาได้ด้วยช่องแสงขนาดใหญ่บริเวณโถงบันไดด้วยค่ะอีกจุดหนึ่งข้างบันไดตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ซึ่งตัวประตูเนี่ยจะเป็นประตูขนาดมาตรฐานที่ทำให้เราเดินเข้าออกเก็บของได้ง่าย ด้านในจะเป็นพื้นที่ของใต้บันไดนะคะ ที่มีพื้นที่ให้เราเก็บของเยอะพอสมควรเลยค่ะ พอเราขึ้นมาบนชั้นสอง ตัวพื้นเขาจะเปลี่ยนเป็นปูด้วย Engineering Wood ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้ผิวสัมผัสที่เหมือนไม้จริงนะคะ เดินก็จะดูสบายเท้า แต่ว่าคงทนแล้วก็รักษาได้ง่ายกว่าค่ะสำหรับพื้นที่ส่วนแรกที่เราเข้ามาเจอเลยนะคะ จะเป็นส่วนของ Family Area หรือว่าเป็นมุมอเนกประสงค์บนชั้นสองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับฟังก์ชันให้แล้วแต่ครอบครัวได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นมุมนั่งพักผ่อนแบบนี้ มุมนั่งทำงาน หรือว่าจะทำเป็นมุม Hang out เวลาที่ครอบครัวอยู่ด้วยกันนะคะ ก็สามารถมาจอยกันบนชั้นสองก็ได้ หรือจะพาเพื่อนๆคนสนิทขึ้นมานั่ง hang out บนชั้นสองก็ได้ค่ะโดยพื้นที่ส่วนนี้เขาจะมีช่องแสงขนาดใหญ่หน้าบ้านตรงนี้ด้วยนะคะ จะเชื่อมกับตัวระเบียงบริเวณหน้าบ้าน ก็สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาทำให้ความรู้สึกของพื้นที่กลางบ้านตรงนี้เนี่ยดูโปร่งสบายมากขึ้นค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็มีจุดเด่นตรงที่ความสูงฝ้าเพดานค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาจะไม่ตีฝ้าปิดนะคะ ก็จะเป็นความสูงตามตัวหลังคาจั่วเลย ซึ่งจะมีความสูงอยู่ที่ สี่จุดเก้าสี่ เมตรเลยค่ะคุณผู้ชมส่วนความสูงมาตรฐานฝ้าเพดานที่ชั้นสองห้องอื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรนะคะ แล้วการที่เขาเปิดช่องแสงให้สูงขนาดนี้เนี่ยก็จะทำให้แสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้เยอะ แล้วทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งสบายขึ้นมากๆค่ะ และขนาดของห้อง Master Bedroom เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะมีขนาดที่กว้างมาก มีพื้นที่ให้แบ่งเป็นโซนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนพักผ่อนตรงนี้นะคะ เราวางเตียงขนาด King Size พร้อมโต๊ะหัวเตียงได้ ปลายเตียงเราทำเป็นชั้นวางทีวีแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีระยะเหลือค่อนข้างกว้าง ให้เราเดินเชื่อมออกมายังประตูฝั่งระเบียงหน้าบ้านได้ค่ะ ซึ่งตัวระเบียงเนี่ยจะเป็นช่องแสงหลักของห้องนี้นะคะ สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศแล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะ แล้วเรายังสามารถเปิดเชื่อมพื้นที่การใช้งานออกไประเบียงด้านหน้าได้ด้วย ซึ่งขนาดของระเบียงเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เราจะวางเป็นชุดโต๊ะทานกาแฟ หรือใครอยากจะเล่นโยคะนะคะ ตรงระเบียงก็สามารถเอาเสื่อไปปู แล้วก็มีขนาดที่สามารถใช้งานได้ค่ะ ส่วนราวกันตกของเขาก็จะใช้เป็นกระจกนะคะ เพราะฉะนั้นวิวที่เราเห็นจากในห้องมองออกไปด้านนอกเนี่ยก็จะดูโปร่งโล่งสบายตาค่ะ พื้นที่อีกส่วนของ Master Bedroom เราจะเห็นว่าเขาจะเป็นลักษณะของพื้นที่อเนกประสงค์นะคะคุณผู้ชม เราสามารถที่จะกั้นเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ต้องการ walk-in closet ที่ใหญ่มากๆ ก็สามารถปรับพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นลักษณะของพื้นที่นั่งพักผ่อน หรือจะทำเป็นมุมนั่งทำงานแบบส่วนตัวก็ได้ค่ะ เพราะว่าห้องนี้นะคะเขาจะมีช่องแสงขนาดใหญ่ที่เขาทำเป็นช่องแสงแบบเข้ามุมมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้พื้นที่ในห้องนี้ได้รับแสงธรรมชาติอย่างเพียงพอค่ะ แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถเปิดระบายอากาศภายในห้องได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ถัดเข้ามานะคะ พามาดูพื้นที่ walk-in closet ที่เขาแบ่งมาให้ดูค่ะ จากพื้นที่ที่เขาแบ่งมาก็จะเห็นว่าเราได้ walk-in closet ขนาดใหญ่นะคะ จริงๆพื้นที่ขนาดประมาณนี้กิ๊บคิดว่าใช้งาน สอง คนได้สบายๆค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็น fashionista เสื้อผ้าเยอะๆนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ขยายไปจนถึงพื้นที่อเนกประสงค์เมื่อกี้ได้เลยค่ะ ติดกับ walk-in closet เข้ามานะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำใน master bedroom ซึ่งมีขนาดกว้างมากๆค่ะคุณผู้ชม แต่ละโซนเนี่ยเขาจะแยกไว้ให้เป็นสัดส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนอ่างล้างมือ โซนโถสุขภัณฑ์นะคะ มีติดตั้งพิเศษมาให้ก็คือตัวอ่างอาบน้ำตัวนี้เป็นไซส์ขนาดที่ลงไปนอนแช่ได้ค่ะ ซึ่งจุดติดตั้งก็จะมีช่องแสงตรงนี้นะคะทำให้บรรยากาศในการนอนแช่น้ำเนี่ยมีความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆค่ะ แล้วเขาจะมีติดตั้งฝักบัวมาให้เรียบร้อยเลย โซนด้านในตรงนี้ที่เป็นโถสุขภัณฑ์เขาจะให้แบบ washlet นะคะ แล้วก็ตัวห้องอาบน้ำในโซน shower ที่เขาแบ่งมาให้อีกโซนหนึ่งเนี่ยก็จะมีกั้นเป็นตัว shower box มาให้เรียบร้อยแบบนี้ ด้านในติดตั้งฝักบัวมาให้ทั้งแบบ rain shower แล้วก็ hand shower และเดินระบบรองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อยค่ะ และในห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีช่องแสงมาให้อีกหนึ่งบาน เพื่อที่จะช่วยระบายความชื้นในห้องน้ำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อีกฝั่งของตัวบ้านนะคะเขาก็จะวางเป็นห้องนอนรองอีกสองห้องค่ะกิ๊บพามาดูห้องแรกเป็นห้องนอนทางฝั่งหน้าบ้านนะคะ ขนาดของห้องนี้กว้างมากๆค่ะคุณผู้ชมจะเรียกว่าเป็น Master Bedroom อีกห้องนึงก็ได้นะคะ การจัดโซนในห้องนอนเนี่ยนะคะ เราสามารถวางเตียงขนาด King Size ได้พร้อมโต๊ะหัวเตียง อาจจะมีมุมตรงปลายเตียงให้เราทำโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่พิเศษขึ้นมานะคะ ก็จะมีมุมตรงนี้ค่ะ เป็นมุมอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ซึ่งใครอยากจะทำเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้ หรือถ้าใครที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะคะ ก็สามารถกั้นตรงนี้ให้เป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ได้ค่ะ และที่สำคัญห้องนี้เขาจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อย มีช่องแสงภายในห้องที่สามารถเปิดระบายอากาศและระบายความชื้นได้ค่ะ มาที่ห้องนอนรองอีกห้องหนึ่งของตัวบ้านนะคะ ห้องนี้เนี่ยนะคะมีพื้นที่ที่เราสามารถใช้งานได้เยอะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เรียกว่าทุกห้องนอนเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงสำหรับพื้นที่การวางเตียงเราวางเตียง Queen Size ก็ได้นะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แต่ที่ในบ้านตัวอย่างเขาลองวางเป็นเตียงเดี่ยวมาให้ดู ก็จะมีพื้นที่ข้างเตียงเหลือนะคะ ที่เราสามารถจะวางเป็นชั้นวางของก็ได้ ปลายเตียงใครอยากติดทีวีก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนอีกมุมนึงมีพื้นที่ให้เราวางโต๊ะทำงานขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลย หรือถ้าใครเป็นมีลูกเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ตรงนี้ก็วางเป็นโต๊ะเกมแบบนี้ได้เลยค่ะ และโซนด้านในเรายังสามารถทำเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ได้นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนตัวมากๆ รวมไปถึงมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ ซึ่งที่จะบอกว่าขนาดของห้องน้ำทุกห้องในบ้านนี้นะคะ มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ใช้งานได้จริง ใช้งานได้สะดวกนะคะ แล้วก็มีช่องแสงในตัวทุกห้องอีกด้วยค่ะ สำหรับโครงการ Bangkok Boulevard Signature ประชาชื่นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะเหมาะกับคนที่กำลังมองหาบ้านหรูโครงการใหม่ๆในโซนนี้ เพราะว่าพื้นที่ในย่านนี้เนี่ยไม่ค่อยมีโครงการหรูใหม่ๆเปิดมาให้เป็นตัวเลือกมากนักค่ะ โดยข้อดีของบ้านรุ่นใหม่ๆเนี่ยคือเขาจะมีการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้ตอบรับกับการอยู่อาศัยในยุคปัจจุบันมากขึ้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรามากขึ้นนะคะ ส่วนทำเลที่ตั้งของโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นทำเลที่อยู่ใกล้เมือง เดินทางเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองได้ง่าย โดยการใช้ถนนเส้นวิภาวดีรังสิตและทางด่วนค่ะ อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นทำเลที่อยู่ใกล้โซนแหล่งงานขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโซนแจ้งวัฒนะ ประชาชื่น ติวานนท์ งามวงวาน รวมไปถึงดอนเมืองด้วยนะคะ ก็เดินทางไปทำงานได้สะดวก และถือว่าเป็นย่านชุมชน เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมีขึ้นมาครบแล้วค่ะ ของกินของใช้ได้ง่าย กับอีกจุดหนึ่งคือเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพูค่ะ สถานีที่ใกล้โครงการคือสถานีสามัคคีนั่นเอง ซึ่งก็ใกล้จะเปิดใช้งานเร็วๆนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้ value ของมูลค่าที่ดินในโซนนี้นะเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ทำให้คนในโซนนี้เดินทางได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนตัวบ้านของที่นี่นะคะ ก็จะเหมาะกับตั้งแต่ครอบครัวขนาดเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขนาดกลาง สมาชิกในบ้านประมาณ สามถึงห้า คน แล้วก็อาจจะมีผู้สูงอายุเป็นสมาชิกในครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ เพราะเขามีห้องนอนชั้นล่างที่สามารถรองรับการปรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้แล้วด้วย ส่วนจุดเด่นจุดขายของโครงการนี้รวมไปถึงโครงการของ Sc Asset ทุกๆ โครงการก็จะเป็นในเรื่องของงานดีไซน์ที่แตกต่างกันไปค่ะ โดยที่โครงการนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบออกแนวสไตล์ยุโรปนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีงานดีไซน์ที่เฉพาะตัวเรียกว่าสไตล์โมเดิร์นโรแมนติกนะคะ ก็จะออกแนวยุโรปที่มีdetail การออกแบบที่ค่อนข้างละเอียด เน้นพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน แล้วก็ฟังก์ชันบ้านที่ทำออกมาอย่างลงตัวค่ะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพื้นที่ส่วนกลาง ซึ่งแต่ละโครงการเขาจะทำบรรยากาศออกมาให้เหมือนเราได้พักผ่อนที่ต่างประเทศทุกๆวัน โดยที่นี่ก็จะได้รับแรงบันดาลใจจากเมือง Český Krumlov ค่ะ ก็จะได้บรรยากาศที่มีความเป็นยุโรปนะคะ กับอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบความพรีเมียมนะคะในสังคมการอยู่อาศัยที่เป็นส่วนตัวที่นี่ก็ตอบโจทย์เพราะว่าอยู่อาศัยทั้งโครงการเนี่ยเพียงแค่ สี่สิบหก ครอบครัวเท่านั้นค่ะสำหรับราคาเริ่มต้นของที่นี่นะคะก็จะอยู่ที่ สิบห้า ล้านบาท ส่วนแบบบ้านที่พาชมในวันนี้คือแบบบ้านคุมลอฟนะคะจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่เก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ และถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะก็สามารถ walk in เข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้แล้วทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าใครต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า หรือเบอร์ ศูนย์หกห้า ห้าสี่หนึ่ง หนึ่งสามห้าหก ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ Bangkok Boulevard Signature ประชาชื่น ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครต้องการอ่านรีวิวโดยละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม และ Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ